สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ และขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบล ที่ได้กดไลค์กดแชร์ สนับสนุนคลิป ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบล จะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่ปิดวงมาน้องอุ๋งอิ๋งได้มีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว แม่หน่อยพ่อเอก ที่บ้านหนองกู่ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ น้องก็มีเวลาพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อน เช่น ไปหาซื้อปลาบ้าง หาดูน้ำตกบ้าง ไปดูหมอกบ้างที่ผาหมออีแดง ยามน้องว่างๆ ก็เข้าตลาดหาซื้อของกินแถวบ้านหนองคูบ้าง และน้องก็ได้ดูการก่อสร้าง ออกกำลังกายเช้าเย็น เป็นกิจประจำวันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และที่สำคัญไฮไลท์ยามว่างๆ ตอนเย็นๆ น้องก็ได้ไปตลาดนัดเสื้อผ้า ที่อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ ที่อยู่บริเวณใกล้ใกล้บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทำให้ FC แถวตลาดได้ขอถ่ายรูปบ้าง ขอจับมือซุปเปอร์สตาร์บ้าง ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็จำซุปเปอร์สตาร์หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับผม